สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะพอดีวันนี้นะคะ ได้มะรุมมานะคะ 20 บาทนะคะ เพื่อนๆเยอะมากๆเลยนะคะมะรุมนะคะก็ฝักของเขานะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ สามารถลดไขมันแล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้นะคะ จึงช่วยลดการเสี่ยงจากโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ วันนี้ก็มาทำกันเลยนะคะ แกงคั่วมะรุมนะคะ เราก็ใส่กะทินะคะ จะใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดเขาให้หอมแล้วก็พี่มณีรัตน์ วันนี้จะใส่เป็นขาเห็ดนะคะ ก้านเห็ดหอมนะคะ ก้านเห็ดหอมลงไปนะคะ แล้วก็ผัดผัดต่อให้เขาหอมนะคะ พอเขาหอมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน แล้วก็เราก็ใส่ตัวมะรุมลงไปได้เลยนะคะมะรุมที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ฝักทั้งฝักเลยนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ เราก็เติมน้ำไปนะคะ เติมน้ำไปพอที่จะให้เขาสุกนะคะ มะรุมนี้มีประโยชน์จริงๆนะคะ ทุกคนมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเขาบอกฝักมันลดไขมันนะคะ ลดระดับน้ำตาล คอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ นี่นะคะพอเราตั้งอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราใช้ฝาปิดนะคะ เพื่อนๆให้มันสุกนะคะ เติมน้ำไปให้เขาแบบว่าท่วมเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ที่ว่า เขาถึงจะสุกนะคะ เพราะเราใช้เป็นทั้งฝักไปเลยนะคะ คือแบบนี้คือไม่ได้กินนานมากนะคะ เพื่อนๆเป็นหลายปีมากเมื่อก่อนจะกินนะคะ แต่ตอนหลังมาจะรู้สึกเหมือนกับไม่อยากจะ รูดนะคะ แต่พอมาวันนี้อยากจะกินแบบ ที่เคยกินสมัยก่อนนะคะ ทุกคนปรากฏว่าแบบนี้นะคะ เพื่อนๆมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้นะคะ 25 ประมาณ 20-25 นาทีก็ต้องดูนะคะ ว่าให้มันอ่อนเนาะนี่นะคะ เปิดมานะคะ เราก็ใส่กะทิไปแล้วก็ปรุงนะคะ เพื่อนๆเราปรุงใส่น้ำมะขามนะคะ ใส่ เกลือนะคะ พี่มีรัตใส่เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือหิมาลัยเกลือดำนะคะ ก็จะเป็นแกงคั่วแต่ไม่ได้มันมากนะคะ เราจะใส่กะทิไม่ได้เยอะนะคะ มันจะออกแบบ เปรี้ยวๆนิดๆนะคะ เพราะเราใส่มะขามลงไปนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เพราะว่าไม่เคยกินแบบรูดๆแบบนี้มานะ โอ้โห ได้รสชาติจริงๆค่ะ ถึงว่าทำไมแบบคนโบราณถึงชอบทานแบบอย่างนี้นะคะ แต่เราไปทำขายที่ร้านค้าลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะมานั่งกินแบบนี้ได้นะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ เพื่อนๆ มันอร่อยจริงๆ ที่แบบที่เป็นรูดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ โอ้โห แบบ กินแบบอร่อยนะคะ ร้อนๆ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แกงคั่วมะรุมนะคะ ใส่ขาเห็ดก้านเห็ดหอมนะคะ ลองไปทำกันนะคะ รับรองว่าจะติดใจนะคะ หรือว่าจะเป็นแกงส้มก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ